เอาละจ้า วันนี้ ลองดูดวงแบบพม่า จริงๆแล้วเราไปดูมาที่แถวๆศิริราช โรงพยาบาลศิริราชเนาะ ทีเนี้ย ก็ไม่เข้าใจว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมเขาคิดเลขอะไรกันเยอะจังเลย ทีนี้เราก็เลยมาลองศึกษาเพิ่มเติมดู ในอินเทอร์เน็ต ก็คือว่าที่มาที่ไปเนี่ย มันชื่อจริงๆว่าโหราศาสตร์ พม่า หรือ เลขเจ็ดตัวพม่า สิ่งที่ คุณแม่หมอหรือคุณหมอดูเนี่ย เขาต้องการจากเรานั่นก็คือวันเดือน วันเดือน ปีเกิด แล้วก็ช่วงเวลาเกิด ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไปอ่านในเน็ตเนาะ เขาบอกว่าเป็นการดูดวงโหราศาสตร์โบราณที่มีมานานกว่า สองพัน ปี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเข้าสู่ประเทศไทยตอนที่ ช่วงปีพศสองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ ซึ่ง ได้มาจากคณะพระสมณทูตชุดแรกนะคะ ที่เดินทางมาจากอินเดียเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลักการดูของเขาเนี่ยจะเป็นการดูเลขเจ็ดตัว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูดวง ผ่านเว็บไซต์นะคะ ชื่อ โฮราบุ๊ก ดอท คอม กันดูนะคะว่าจะตรงกับที่เราไปดูแถวแถวศิริราชหรือเปล่า อ่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็กรอกชื่อนะคะ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะ วันเดือนปีเกิด อ่ะ ใส่เข้าไปวันที่เดือนเกิด ปีพศเกิดนะคะ อ่ะ ใส่ไปทีละตัวนะคะ เวลาเกิดอันนี้ใส่คร่าวๆได้นะคะ นาทีที่เกิด อ่ะ ใส่คร่าวๆไปแล้วกัน เพศอะไร เพศหญิง อ่ะ กดตกลง อ่า ในเว็บไซต์นะคะ พูดเรื่องแรกก่อน เรื่องของวันเกิด วันเกิดเนี่ย ของเราเนาะ ของเราเกิดวันพฤหัส เขาบอกว่าเจ้าชะตาเกิดมาขาดความเอาใจใส่จากบิดามารดาและญาติพี่น้อง ถูกทอดทิ้งให้ปล่อยไปตามบุญกรรม บางชะตาต้องไปอยู่กับปู่ย่าตายายและญาติพี่น้อง บางชะตาถูกทอดทิ้งไว้ตามถนนหนทาง โห ทำไมสิ เศร้าชีวิตรันทดขนาดนี้นะคะ อ่ะ มีผู้ใจบุญนำไปเลี้ยงดูอุ้มชู ซึ่งอันนี้นะคะเป็นผลจากกรรมเก่า นะคะ ทำให้รอดพ้นจากความตาย อ่ะ หรือไม่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ วันเกิดเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่ะ พอโตขึ้นมาปุ๊บ อ่า เริ่มดีละ ชะตาชีวิตมักจะเจริญ มีความคิดลึกซึ้งหลายชั้นแก้ปัญหาที่ว่ายากแล้วได้อย่างง่ายดาย สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำ อ่ะ ถ้าอยากรุ่งเรืองมากๆให้หมั่นสวดมนต์นะคะ แล้วก็ทำบุญเยอะๆนะคะ อ่ะ สำหรับปีเกิด ปีเกิดตรงกับมหาบทชื่อว่าธงชัย บุคคลที่เกิดตรงกับมหาบทนี้มักจะมีนิสัยถือตัว อืม มีทิฏฐิมานะแรงกล้า เป็นคนดื้อไม่ยอมคน เพราะมีความศักดิ์ศรี ท่านจะมีสองทางเลือกในการดำเนินชีวิตดังนี้ ทางเลือกแรกนะคะ ถ้าเป็นคนขยันหมั่นเพียร มีการศึกษาร่ำเรียนสูงจะยิ่งใหญ่กว่าวงตระกูล หรือที่เรียกกันว่าอภิชาตบุตร เป็นคนมีเกียรติ มีชื่อเสียงปรากฏแก่ชนทั้งหลาย เป็นที่นับหน้าถือตาในวงสังคม หากเรื่องทางเลือกที่สองนะคะ เจ้าชะตาไม่เอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียน พบคบเพื่อนไม่ดีเนี่ย ไม่ใส่ใจ พฤติกรรมที่ถูกต้องตามคำคันลองครองธรรม ชีวิตใฝ่ต่ำ <laughs> โอ้โห แย่เนาะ จะเป็นใหญ่ในหมู่นักเลงอ่ะ ไม่มีปัญญารักษาทรัพย์สมบัติที่บิดามารดาหาไว้ให้ ในที่สุดก็ตกระกำลำบาก โอ้โห ต้องเลือกนะคะ ว่าชีวิตจะเดินทางดีหรือทางชั่วนะคะ อ่ะ อันนี้เขียนว่าอาตมาตรงกับมหาบทชื่อว่าราชาพยากรณ์ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ แต่เขาบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนมีเกียรติ มีชื่อเสียงโดดเด่น ในสังคม มีหน้าที่การงานสูงส่ง เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้า ชีวิตการทำงานเสมอต้นเสมอปลาย และเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับการศึกษาที่ที่ดีด้วย อ่ะ สมมติเมื่อกี้เขาบอกว่า ตามปีเกิดเนาะ เลือกทางเลือกแรกเนาะ ขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนสูงนะ อ่ะ สุดท้ายเนี่ย เจ้าชะตาก็จะ ได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าชีวิตการทำงานดีเลิศคนเคารพนับถือทั่วไปนะคะ อ่ะ อันอื่นก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรคืออะไรเนาะ เราก็อ่านคร่าวๆประมาณนี้ โอเค มาถึง ดวงที่เราไปดูมาเนาะ เขาก็ทำนายตามอายุนะคะ ก็เขาก็บอกว่าปีนี้เนี่ย ก็ตามช่วงอายุเนี้ย สิ่งที่เขาทักมาเลยเนาะ รายได้ยังไม่ค่อยได้ดังใจ เออ งานเยอะ เงินน้อย เหนื่อยใจ มีเกณฑ์มองหางานใหม่ๆเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ทำงาน ประจำก็ยังทำงานประจำอยู่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ทักมาเนาะว่า เออ งานที่เหมาะน่าจะเป็นงานที่แบบทำมากได้มาก เราก็ถามเขานะว่า เอ๊ะ อะไรคือ คือทำมากได้มาก แบบงานที่แบบ ต้องทำยอด หรือว่า งานเสริมเพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นทำงานอิสระเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยก็จะดี หรือไปร่วมหุ้นทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็จะดีมากนะคะ เรื่องต่อมาเนี่ยก็ทักมาบอกว่า เออ พื้นฐานดวงนะ ต้องเปลี่ยนที่อยู่นะ จากบ้านจากเมืองต้องฝ่าฟันต้องเหนื่อย ถึงจะสำเร็จเนาะเหนื่อยก่อนแล้วค่อยสำเร็จนะคะ แล้วก็ อ่ะทักอีกแล้วงานที่ทำมากได้มากถึงจะดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้นานเนาะเปลี่ยนงานประจำไปทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องเงินเนาะเงินเข้าซ้ายออกขวาเงินไม่คล่องตัวก็ยังเก็บเงินไม่ได้ แต่ว่าก็ดีที่ยังมีทรัพย์สินเก่าๆจากที่บ้านที่แบบพ่อแม่ให้มาบ้างอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็ยังนึกอยู่ว่าคืออะไร <laughs> ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร เขาบอกว่าเออมันอาจจะเป็นแบบพวกแบบ ที่ดินพวกบ้านอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เราแอบซ่อนอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีนะจ๊ะ ส่วนเรื่องความรัก ก็มีเกณฑ์มีคู่โชคคู่ลาภได้มาเงียบๆไม่ได้คาดหมายเราต้องแอบกินเงียบๆนะคะอย่าไปเปิดตัวให้ใครรู้มากนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินทองผลประโยชน์จากคู่อะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวกับงานเขาอาจจะมาชวนทำร่วมหุ้นทำธุรกิจอะไรร่วมกันก็ได้ทีนี้เนี่ยโดยรวมๆนะ ก็เขาก็ทักทายมาว่าอ่าปีนี้ยังไงก็เก็บเงินไม่อยู่กว่าจะดีขึ้นก็อายุนู่นนะหลายปี เนาะแล้วเขาก็ดูลายมือเสริมให้เขาก็บอกว่าเออเป็นเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนซับซ้อนนะเข้าถึงยากฉลาด อ่ะค่อนข้างโอเคก็ค่อนข้างตรงกับ ใน เว็บไซต์ นะเราก็ถามเขาเพิ่มเติมอ่ะมีอะไรให้ต้องระวังไหมเขาก็อ่ะผู้ใหญ่มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะอาจจะแบบเสียเงินเสียทองโน่นนี่นั่น ก็โดยรวมๆแล้วนะเราว่า ดูในเว็บอ่ะมันก็จะ มันจะต้องตีความเอาเอง ส่วนไปดูกับ แม่หมอพ่อหมอเราก็จะถามเขาได้เลยว่าแบบอะตรงนี้ยังไง อะทำงานอะไรดีล่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะเข้าใจได้มากกว่าแต่เขาก็ไม่สามารถบอกเราได้เต็มๆหรอกจริงๆแล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเนาะอย่าไปแบบยึดติดอะไรกับมันมากนะคะก็วันนี้จบการรีวิวการดูดวงแบบพม่าครั้งแรกก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย